ครอบครัวพร้อมหน้ากันอีกครั้ง โมเมนต์อบอุ่นตุ๊กบ๊วย ร่วมเฟรมครอบครัวฉลองวันเกิดลูกชาย แม้สถานะความสัมพันธ์แบบคนรักจะจบไปแล้ว แต่ความเป็นพ่อเป็นแม่นั้นยังคงอยู่เสมอสำหรับคู่ของนางแบบสาวตุ๊กชนกวนันท์กับดาราหนุ่มกล้ามโตบ๊วยเชษฐวุฒิแถมทั้งคู่ยังคงดูแลลูกชายและลูกสาวได้อย่างสมบูรณ์แบบไปมาหาสู่กันบ่อยๆและล่าสุดนะครับ ตุ๊กชนกวนันท์ก็ได้จัดงานวันเกิดให้กับลูกชายน้องภูมิ ลูกชายคนเล็กที่ปีนี้นะครับอายุ สิบ ขวบแล้ว งานนี้นะครับจัดกันแบบอบอุ่นเรียบง่ายมีแค่คนในบ้าน ซึ่งหนุ่มบ๊วยนะครับได้เข้ามาร่วมงานฉลองด้วยเช่นเคย พร้อมกับร่วมเฟรมทั้ง สี่ คนก็คือพ่อแม่ลูกนั่นเองนะครับ พร้อมกับเขียนแคปชั่นสุดซึ้งว่า Happy Birthday นะครับ แล้วก็บอกว่าไอ้ลูกชายความสุขของผม พร้อมกับบอกว่าขอบคุณภาพที่แสนประทับใจจากพี่ชายนะครับถึงความสัมพันธ์สามีภรรยาจะจบลงแต่ความเป็นพ่อเป็นแม่นะครับยังคงเป็นต่อไปนะครับและดูแลกันต่อไปช่างเป็นภาพที่น่าอบอุ่นหัวใจเหลือเกินนะครับมีความคิดเห็นอย่างไรอย่าลืมมาคอมเมนต์ที่ใต้คลิปก่อนจบคลิปอย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่ง